เฮียคะ เฮียคะ เอาน้ำไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ครับ นี่คือการหยอด หยอดขนมครก ขนมครก ระดับโบราณ เศรษฐีขนมครกสามแยก เอา เฮ็ดไปแม่เอ้ย นี่คุณป้าต้นตำรับ พี่น้องของเรา จะได้กินอร่อยอร่อย
อันนี้สองกล่องได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่ง
แม่กะเวลาตรงเป๊ะ กินเสร็จพอดี
แล้วเดี๋ยวของพี่แล้วก็เดี๋ยวของน้อง ของ